ขณะนี้กำลังมีเหตุครับ โอ้โห ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีชายเมาคลั่งอาละวาดอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็เลยรีบมาระงับเหตุครับ
ไหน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 
นี่ครับพี่อยู่ในห้องเนี่ยพูดกันไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย มันคลั่งแล้ว โอ้โห ตายแล้วมันอาละวาดจริงๆครับ คุณตำรวจระวังนะ อันตรายเลยนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ตำรวจนะ เออเรื่องของกูสิมาทำไมใครให้มึงมาไม่ออก
โอ้โห
เฮ้ยแน่จริงอ่ะเข้ามาเลยเฮ้ย ออก เฮ้ย ออกไปข้างนอกดีกว่า
คุณตำรวจพยายามเจรจาหลอกล่อให้ออกมาข้างนอกอยู่นานก็ไม่ได้ผล มันจะเรียกตำรวจให้เข้าไปบวกกับมันข้างในอยู่เนี่ย น่ากลัวแทนตำรวจเลยนะเนี่ย
ตำรวจอะมึงเข้ามาว่าไม่อะไรอยู่แล้วเข้ามาเลย
โอ้โห เละเทะเลย โอ้ย น่ากลัว อะ อะ อะไร อะไร เฮ้ย อะไร
แก แก เฮ้ยออกงั้นออกไปคุยข้างนอก ออกไปคุยข้างนอกอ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 อก
โอ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้า บ้า ทำซ่าทำเก่งจะบวกกับตำรวจ พอเจอตุ๊กแกนิดเดียวขาแข้งอ่อนวิ่งมาเกาะแข้งเกาะขาตำรวจเลยดูสิ ดูมัน โอ้โห กลัวสะทุเรศเชียว ตำรวจอุตส่าห์ปวดหัวแทบตาย หาวิธีหลอกล่อให้มันออกมาข้างนอกเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เจอร้อยตำรวจโทตุ๊กแกปลอมตัวมาเท่านั้นเอง ตกใจตามออกมาง่ายๆซะอย่างนั้น ดูสิ อะไรก็ไม่กลัว เจอตุ๊กแกร้องทีเดียวตกใจหมดท่าหายซ่าเพราะตุ๊กแกนี่เอง
ตุ๊กแกมันตัวลายพลอยถ้าคนนอนน้อยจะโดนกินตับตุ๊กแกจะไปไล่งับจะไปกินตับของคนนอนน้อยตุ๊กแกมันตัวลายพลอยถ้าคนนอนน้อยจะโดนกินตับตุ๊กแกจะไปไล่งับจะไปกินตับของคนนอนน้อย ตุ๊กแกมันตัวลายพลอยถ้าคนนอนน้อยจะโดนกินตับตุ๊กแกจะไปไล่งับจะไปกินตับของคนนอนน้อยตุ๊กแกมันตัวลายพลอยถ้าคนนอนน้อยจะโดนกินตับตุ๊กแกจะไปไล่งับจะไปกินตับของคนนอนน้อย